สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะ รอบวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ งานจัดส่งทั้งกระถางเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้ไซส์กระถาง หก นิ้วนะคะ โตๆล้นๆฟอร์มกันเลย รับไปแล้วก็เลี้ยงดูต่อในนี้ได้เลย ไม่ต้องไป up size เพิ่มนะคะ หรือถ้าใครอยากให้มันเป็นกอ ให้มันแตกหน่อแตกกอไวๆ ก็ up ขึ้นไซส์สัก แปด นิ้ว เก้า นิ้วได้นะคะ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นจ้า แล้วก็แพ็คให้อย่างดี เขียนชื่อบอนให้ทุกต้นนะคะ เวลาได้รับน้องไม้แล้วดินมันอาจจะมียุบลงบ้าง เพราะว่ามันเหมือนเป็นการกระเทาะเนาะ อยู่บนรถตลอดเหมือนเป็นการกระเทาะกระเทาะดินให้มันแน่นลงไปนะคะ ก็ทำการหนุนดินได้นะคะ ก็เอาต้นไม้ออก ทั้งดินเก่าอย่างนั้นเลย ประคองทรงไว้ เอาใบก้ามปูใหม่ ใส่ด้านล่างเข้าไปแล้วก็หนุนขึ้นมาได้นะคะ มันก็จะสวยงามเป็นฟอร์มแบบนี้ตามปกติเลยนะคะ ค่าส่งนะคะ เหมาเหมา หกสิบเก้า บาททั้งโอนและปลายทางนะคะ หกสิบเก้า บาททั้งโอนและปลายทาง หนึ่งกล่องขอไม่เกิน หก ต้นนะคะ ในเรทค่าส่งเหมา หกเก้า นะคะ หนึ่งกล่องขอไม่เกิน หก ต้น ถ้าเกินขออนุญาตคิดค่าส่งเพิ่มอีก หนึ่ง กล่องก็จะเป็นเหมา หกเก้า เหมือนกันนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นแม่ค้าก็ส่งกี่ต้นก็ส่งไม่จำเป็นต้องเอาถึง หก ต้น ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ ก็ค่าส่งเหมาเหมา หกเก้า ทั้งโอนและปลายทาง สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรหาได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ ใครมีไลน์อยู่แล้วทักไลน์พูดคุยกันได้เลย ใครไม่มีไลน์นะคะ อยากพิมพ์สั่งก็สั่งไปทางเพจได้ เพจชื่อสวนนิสาพรบอนสีฝากไปกดติดตามกันไว้เยอะๆนะ เพจเพิ่งทำนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเปิด contact ให้อีกช่องทางนึง ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่ Facebook กันใช่ไหม เป็น creator ทำ creator กันอยู่อะไรพวกนี้ก็ทักได้ search เลย พิมพ์ตรงกดตรงรูปแว่น แล้วก็พิมพ์เขียนเป็นภาษาไทยเลยว่าสวนนิสาพรบอนสีนะคะ ก็จะมาที่หน้าเพจของแม่ค้าก็กด ทักแชทสั่งได้นะคะ ได้ทุกช่องทางนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีโซเชียลอะไรก็โทรมานี่แหละ เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการรับสาย นะคะ จดชื่อที่อยู่ของลูกค้าสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ ถ้าใครโทรมาแล้วบังเอิญแม่ค้าไม่ได้พกโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับเนาะ บางช่วงบางจังหวะเราก็ไม่ได้พกโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แม่ค้ามีโทรศัพท์ทั้งหมด ห้า เครื่อง เดี๋ยวบางท่านจะหาว่าโอ้โหไม่พกเลยไงโทรศัพท์ไม่ได้พกจริงๆ เบอร์โทรก็เครื่องนึง ไลน์ก็เครื่องนึง เพจอีกเครื่องนึง มีเครื่องส่วนตัวอีกสองเครื่อง นะคะ บางทีวันไหนไม่ได้ลงคลิปหรือหยุดอะ แม่ค้าไม่ได้พก หรือบางทีเข้าสวนน่ะมันก็วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ มันไม่ได้ยินนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่ลงคลิปแบบเนี้ยก็จะพยายามอยู่อยู่หน้าโต๊ะทำงานตลอดก็คือรอรับสายลูกค้า ก็จะมีบางช่วงที่เดินไปโน่นไปนี่บ้าง ถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับนะคะ มาดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ อ๋อใบก้ามปูมีนะคะ สั่งได้เลยสวยมากผุดำธรรมชาตินะคะ หนึ่งกล่องห้ากิโล โอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ปลายทาง อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบกัมปูนะคะ สนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะ อ่ะมาดูกันบอนสีมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้ชื่อว่าดารุมะนะคะ ดารุมะโตขึ้นสวยมากนะคะ สีสันเขาจะชัดเจนกระดูกเขาจะนูนขึ้นแล้วเขาจะเป็นแนวป้ายๆเปอะๆด่างๆแบบนี้นะคะ ดารุมะ ดารุมะขออยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะ ดารุมะนะหนึ่งห้าศูนย์นะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้ว ด้านหลังตรงนี้เป็นเพลิงนวลนะคะ เพลิงนวลสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ โตขึ้นมันจะกัดสีขาวทั้งหมดคล้ายๆฮกหลง แต่ฮกหลงใบเขาจะออกยาว เพลิงนวลจะออกเป็นทรงกว้างและมีความด่างด้วยนะคะ มีความติดด่างเหลืองแบบนี้ด้วยนะคะ เพลิงนวลนะคะสองร้อยห้าสิบบาทไม่มีจำนวนในท้องตลาดหรอกจ้ะนะคะ อันเนี้ยเป็นไม้ของสวนแม่ค้าเองปล่อย เพิ่งปล่อยออกไปได้ สามสี่ต้นประมาณนี้นะคะ จะคัดแต่ต้นสวยแบ่งปันออกไปให้นะคะ ไม้ตัวนี้ทำยากเหมือนกันนะคะ แต่สวยยิ่งโตยิ่งสวย ต้นนี้ชื่อสีคุณปื้มนะคะ สีคุณปื้มเก้าสิบบาทนะ มีสองต้น ไม้พื้นชมพูป้ายน้ำตาลนะ ชอบมากนะคะ ชอบมาก ใครเป็นสายผสมเกสรสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้แนะนำให้เก็บ นะคะ ตั้งแม่ไว้ไว้เก็บดอกเก็บเกสรได้นะคะด้านหลังตรงนี้หลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนเป็นบอนกาบนะคะ โตขึ้นพื้นออกสีชมพู กระดูกออกสีน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะ สีจะจัดจะสวยแล้วใบจะใหญ่กว้างสวยเลย หลวงปู่แหวนนะคะ ให้ไปที่เก้าสิบบาทมีหนึ่งต้น ถัดมาตรงนี้เป็นทองสยามนะ ทองสยาม ทองสยามให้ไปเจ็ดเก้าแล้วกันมีสองต้นนะคะ เจ็ดสิบเก้าบาทมีสองต้น ทองสยามหน้าเปอะๆติดด่างๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังอันนี้เป็น สีเลิกงามนะคะ สีเลิกงามเอาไปเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว มีหนึ่งต้นค่ะ ธิดาวารินนะคะ สาววารินป้ายนั่นเองนะคะ ธิดาวารินเอาไปเจ็ดสิบห้าค่ะ มีสองต้นนะคะ ป้ายแดงเข้มๆสวยๆเลย มีสองต้นนะคะ ด้านหลังตรงนี้ไม่ทราบชื่อแต่มีหน่อมาแล้วนะคะ หน่ออยู่ด้านนี้ เนี่ยมีหน่อมาแล้วหน่อก็ป้ายด้วยนะคะ ไม่ทราบชื่อต้นนี้มีหน่อด้วยขอที่หนึ่งร้อยสามสิบนะหนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้เป็นวิมานรักค่ะ วิมานรักเอาไปหกสิบห้าบาทนะคะ มีสองต้น ใบกลมๆ หน้าอมแดงๆนะคะ เม็ดแดงใหญ่ๆ วิมานรักนะคะ หกสิบห้าบาท ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบเก้าเท่านั้นลูกค้า ไม้โหลดราคาลงหลักสิบทั้งหมดนะคะ หลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆบางต้นนะคะ ไม่ได้บวกราคาเผื่อค่าส่งต้องแจ้งตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมีค่าส่งนะคะ ไม่ ไม่มีส่งฟรีนะคะ โหลดราคามาหมดแล้วไม่ได้เผื่อค่าส่งไว้นะคะ ค่าส่งก็คิดให้แบบเหมาๆไปนะคะ ไม้ราคาแบบไม้ด่างไม้ป้ายหรือไม้ธรรมดาบางทีก็หลัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แค่นี้ลูกค้า ถ้าแม่ค้าจะรวมค่าส่งแม่ค้าก็จะขายต้นละร้อยกว่า ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด แล้วก็ส่งฟรีแบบนั้นคือรวมค่าส่งให้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าอกเข้าใจไหมคะนะโหลดราคาขนาดนี้แล้ว ลูกค้าต้องเข้าใจนะว่าคิดค่าส่งให้เหมาเหมานะคะ ค่าส่งตามจริงมันเกินอยู่แล้วลูกค้า แค่ลูกค้าสตาร์ทต้นหนึ่งอ่ะ มันก็เกินอยู่แล้วนะคะ ต้นหนึ่งสตาร์ทต้นหนึ่งหกสิบเจ็ดบาทละอะ ใครเคยส่งของ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์จะทราบดี ไม่ว่าจะของราคาแค่ เอ้ย น้ำหนักแค่ขีด สองขีดอย่างเงี้ย ค่าส่งสตาร์ท หกสิบเจ็ดบาทนะคะ แต่ถ้าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น ค่าส่งมันก็จะเพิ่มขึ้นตามน้ำหนักนะคะ อันนี้แม่ค้าคิดแค่แรกเริ่มเท่านั้นนะคะ เหมาเหมาที่ หกสิบเก้า บาทนะคะ ค่าเทียบอุปกรณ์อื่นใดก็ออกเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีส่งฟรีนะคะ ค่าส่งเหมา หกสิบเก้า ทั้งโอนและปลายทางนะจ๊ะ ด้านหลังอันนี้อึ่งสยามออกเป็นหน้าแผลงนะคะ เป็นตัวแผลงพื้นเขียว แต่ว่ากัดลายกัดเม็ดออกสีชมพู เอาไป ห้าสิบ บาท มีหนึ่งต้น กาคาบพริกจ้ะ หนึ่งร้อยบาท มีสองต้นนะคะ ป้ายมาแล้วสวยๆเลย กาคาบพริกนะคะ ใบหนา ก้านอวบๆ ด้านหลังอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ หลวงพ่อเพชรกระถางนี้ขออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ มีหนึ่งต้น อันนี้เป็นเกสรภูมิรินทร์ค่ะ เกสรภูมิรินทร์นะคะ ไปหนึ่งสอง หนึ่งสองเก้านะ มีสองต้น เอาไปหนึ่งสองเก้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีอยู่สองต้น จะหมดรุ่นแล้ว ด้านหลังจันเจ้าเอ๋ยนะคะ จันเจ้าเอ๋ยก้านดำ ก้านดำสนิทเลย พื้นเขียวเม็ดแดง แล้วก็ด่างเหลืองนะคะ จันเจ้าเอ๋ยอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท มีหนึ่งต้น ดาราประกายแสงค่ะ หน้าสวยๆเลย พื้นเขียวๆ ป้ายชมพูเข้มๆนะคะ แบบนี้เลย ดาราประกายแสง เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ดสิบ บาท มีสองต้น ด้านหลังหลวง เอ่อ ปู่โสม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ อยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือน โตขึ้นกัดลายเต็มใบนะคะ สวดทรงองค์เอวจะสวยมาก ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ตัวนี้ไม้เก่านะ ให้อยู่ที่ หกสิบห้า นะคะ หกสิบห้า บาท มีหนึ่งต้นจ้ะ อันนี้มณีล้อมเพชรเป็นตัวแผลงนะคะมณีล้อมเพชรตัวแผลงสวยมากต้นนี้สวยมากมีตัวแผงกับตัวหน้าปกตินะคะตัวแผงขอหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวหน้าปกติเอาไปแปดสิบห้าถูกใจตัวไหนรับตัวไหนแจ้งได้เลยแผลงหรือปกตินะคะหนึ่งร้อยกับแปดสิบห้าบาทด้านหลังเป็นพระยาดำรงราชานุภาพ ป้ายสวยๆค่ะหกเก้านะคะเอาไปหกสิบเก้าบาทมีสองต้นพระยาดำรงราชานุภาพ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะแม่ฟ้าหลวงเขาจะติดด่างแบบพาสเทลแบบนี้นะคะพาสเทลแบบนี้ใบใหม่กลางมาติดด่างเฉดเดียวกันเลยออกแบบว่าเหลืองๆอมส้มนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะแม่ฟ้าหลวงนะเจ็ดสิบห้าบาทมีสองต้น อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะ มีสองต้นในกระถางนะจ๊ะกัดสีแล้วทั้งสองต้น เนี่ยอันนี้ของอีกต้นหนึ่งอันนี้ของอีกต้นหนึ่ง นี่ นี่อันนี้ อ่ะสามใบนี้นะคะหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะสองต้นในกระถาง ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบละกันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะไซส์ฟอร์มนี้นะเอาไปแล้วเลี้ยงในนี้ต่อสักหน่อยหนึ่งพอมันโตล้นๆแล้วจริงๆรากทะลุแล้วก็ค่อยอัพขึ้นแปดก็ได้นะคะแต่รับไปแล้วก็เลี้ยงต่อในนี้ได้เลยนะคะมันยังโตเต็มฟอร์มกว่านี้ได้อีกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งเดียวในจักรวาล อันนี้เป็นมหาราณีนะคะมหาราณี หมดรุ่นจริงๆแล้ว <laughs> หมดรุ่นจริงๆแล้วเท่าที่เดินดูนะหลงมาให้ได้แค่สองต้นนะคะที่เหลือไม่มีแล้วแม่คะต้องเก็บทำแม่ต่อนะคะมหาราณีเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีสองกระถางก้านดำนะคะก้านดำสะดือแดงกระดูกจะออกสีน้ำตาลเข้มโตขึ้นตรงไหนด่างก็คือจะด่างไปตรงไหนไม่ด่างนางจะกัดพื้นสีแดงกัดลายสีแดงเต็มใบเต็มใบตรงพื้นที่เขียวเลยนะคะทรงใบออกยาวๆนิดนึง มหาราณีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีสองต้นสุดท้าย อันนี้เป็น ดารานพรัตน์นะคะดารานพรัตน์ พื้นแดงติดด่างๆแบบนี้เลยนะคะมีติดแบบอมเขียวนิดๆขาวๆอมเขียวนิดๆนะคะดารานพรัตน์นะคะเอาไปห้าสิบเก้าบาทนะมีสองต้น ด้านหลังอันนี้เป็น Sunset Sky นะคะ Sunset Sky ต้นนี้ อันนี้ต้นใหญ่นะคะหน้าสวยด้วยขออยู่ที่สองร้อยบาทละกัน Sunset Sky นะคะสองร้อยบาทอันนี้มีต้นเดียวนะคะถ้าถามหาอีกไม่มีและมีแค่ในคลิปนะหมดแล้วหมดเลยนะคะทำยากนะคะทำยากไหมคะต้องเก็บตั้งแม่หมดแล้วนะคะเดือนสิงหาคม ใบกลมนะคะใบกลม สีเหลืองเป็นไม้เหลืองเป็นไม้เหลืองหนึ่งเดียวที่ใบกลมนะคะใบหนาการแข็งแรงเดือนสิงหาคมนะคะออกัสนั่นเอง นะคะอ่ะเอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมีต้นเดียวนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเดือนสิงหาคมอันนี้สุดท้ายสองต้นนี้ชื่อมณีเมฆขลา ไม้ตัวนี้ก็ทำยากปกติมันจะไม่ค่อยด่างอันนี้ด่างด่างสวยด่างเข้มมาสองต้นเลยนะด่างขึ้นกาบขึ้นใบหมดเลยนะคะอันนี้ด่างขึ้นกาบขึ้นใบหมดเลยมณีเมฆขลานะคะมณีเมฆขลาเอาไป ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมณีเมฆขลานะหนึ่งร้อยบาททำยากจริงๆหน้าสวยด้วยติดด่างสวยด้วยนะคะมณีเมฆขลา เรียบร้อยสำหรับวันนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนชอบใจต้นไหนทักหาแม่ค้าได้เลยโทรได้ นะคะทักไลน์ก็ได้หรือทัก Facebook ก็ได้เพจสวนนิสาพรบอนสี ได้ทุกช่องทางนะคะค่าส่งเหมาเหมาหกสิบเก้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส เขียนป้ายชื่อให้ทุกต้นนะคะด้วยปากกากันน้ำอย่างดีนะคะแพ็คจัดส่งให้อย่างดีนะคะรับไปแล้วพักน้องไม้ไว้สัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะพักไว้ในที่ร่มลมสงบแกะทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดเลยเอาถาดรองก้นกระถางไว้นะคะระดับน้ำไม่ว่าจะเป็นไซส์กระถางสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วใดๆก็แล้วแต่ใส่น้ำกะเอาให้ได้เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะคะไม่ต้องถึงกับครึ่งกระถางขนาดนั้นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะคะถ้าเป็นไม้นอกตู้แนะนำให้ช่วยรดน้ำเขาด้วยนะอากาศบางวันมันร้อนจัดความชื้นมันระเหยไปในอากาศหน้าดินเขาแห้งหน้าใบเขาแห้งด้านล่างมีน้ำก็จริง แต่น้ำมันไม่ได้หมุนเวียนเหมือนในตู้เราต้องช่วยรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเช้าเลยหรือเย็นเลยก็ได้กลางวันอย่าไปรดนะคะอากาศมันร้อนนะคะน้ำมันร้อนเดี๋ยวต้นไม้มันทิ้งใบต้นไม้ใบมันไหม้ใบมันเหี่ยวนะคะก็แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเลี้ยงนะคะพักน้องไม้ไว้สัก หนึ่งถึงสอง คืนค่ะรับไปแล้วพอแกะแล้วเขาก็จะอาจจะมีทรงใบที่แบบโน้มลงบ้างคอตกบ้างนะคะเนื่องจากการเปลี่ยนสภาพอากาศก็ให้เอาไม้ค้ำบอนช่วยล้อมประคองไว้เดี๋ยวเขาก็เซ็ตตัวนะคะปรับสภาพปรับอากาศสักหนึ่งคืนเดี๋ยวเขาก็เซ็ตตัวขึ้นมาปกตินะคะวางไว้ในที่ร่มลมสงบนะอย่าเพิ่งให้ไปโดนแดดสักหนึ่งวันนะคะเสร็จแล้วค่อย ตกแต่งดินนะคะหนุนดินกระถางอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาออกไปวาง ไว้ตามมุมที่เราชื่นชอบได้นะคะจ้ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ